เจ้าของช่อง
หุบปากจะร่า
เอา เอาจริงดิจุกอยู่นะ
เออจริง ไปหาเข้ากลุ่มคนไป
กูจะหากลุ่มได้ยังไงว่าใบหน้าที่ร้องให้เสียงดัง
นางฟ้ามาแล้วจ้า สนใจเข้ากลุ่มเข้าไหมเตง
อ๋อได้ครับหากลุ่มอยู่พอดี
เดี๋ยวเชิญเข้ากลุ่มหน้าออ
อีเจมันไปไหนวะ
I don't know.
我看到人们会加入这个团体。
There are more people joining the group. Is it okay?
Okay.
Love_donor comma and comma b dot cool underscore cute.
Hello, my name is Ryu Swasti from Chueryu Khrab.
พูดไทยมาก็ได้ครับ
What's the name of the person? It's so cute.
ใจเย็นเจรู้ว่าพวกแกชอบน้องหลิว แต่ใจเย็นก่อนมาแนะนำตัวกันดีกว่า
Can you open your face? I want to see Rue's face.
Yes.
Well, I agree.
是的。
Yes.
เออกูเห็นด้วยอย่างยิ่ง
โอ้ยที่เจถามไม่มีใครตอบเจบ้างเลย
นะเจนะบอกน้องริวหน่อย
เออ น้องริวแนะนำตัวใหม่นะ บอกชื่ออายุเพศและได้แฟนกี่คน พร้อมๆเปิดหน้าโอเคใช่ไหม
Okay. Hello, my name is Ryu. I am 19, 20 years old. I have six having a boyfriend is an alpha. As for me, I am Omega. Nihna from Krab.
The face looks like my future wife.
คบกันเลยไหม ไหนๆน้องก็ได้แฟน 6 คนเป็นอัลฟาละอ๋อ แกก็เป็นอัลฟากันทั้งหมดนี้และแนะนำตัวเสร็จจะเอายังไงก็เรื่องของพวกแกนะ สวัสดีจ้าเจซื่อเจนะ อายุ 20ถ้าเป็นเบต้า ส่วนแฟนเจได้ศูนย์คนออ
Oh, I'll take care of you and Rue as best as possible. Best with just Rue.
ใจร้ายว่าออ เจลืมเปิดหน้า นี่หน้าเจเองนะ เห็นเจเป็นอย่างนี้เจใจดีนะ